สวัสดีครับ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก จะนำพาทุกท่านเข้าสู่โครงการฝึกทักษะว่ายน้ำเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการทางออทิสติก จัดโดยชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก จังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนน้ำเพปาร์ค จังหวัดบุรีรัมย์ ดำเนินการโดยชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก และได้รับการสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดบุรีรัมย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุวรรณใสประจำ ประธานชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดบุรีรัมย์ ชมรมของเราตั้งอยู่ที่ หมู่บ้านแพรพอแลนด์ห้านะคะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ทางชมรมได้ รับงบประมาณจัดกิจกรรมโครงการว่ายน้ำเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้พิการทางออทิสติก เราได้งบสนับสนุนจากกองทุนสมรรถภาพจังหวัดบุรีรัมย์จำนวนงบประมาณ หนึ่งแสนบาท โดยกลุ่มเป้าหมายของเรามีอยู่ ยี่สิบ คน ผู้ปกครอง สิบ แล้วก็เด็ก สิบ คนค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการเราก็คือ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายของผู้พิการทางออทิสติก ซึ่ง ของเรามีความบกพร่อง ด้าน กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ด้าน พฤติกรรมและจิตใจ และโครงการนี้มันเหมาะกับลูกเราเพราะว่าเด็กออทิสติกชอบน้ำ หนึ่งมันจะช่วยให้เด็กรู้วิธีช่วยเหลือเบื้องต้น เมื่อเขาอยู่ในสถานการณ์ของการตกน้ำ กิจกรรมว่ายน้ำของเราเราได้รับ ความอนุเคราะห์จากสวนน้ำเพพาร์คตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งทางเจ้าของกิจการก็ใจดีมากเลย ตอนแรกเราได้โครงการแค่สิบครั้ง แต่ทางสระว่ายน้ำบอกว่าให้เราได้สิบห้าครั้ง อันนี้ก็เป็นความกรุณาจากสระว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ป ปกครองของน้องเพียวนะคะ เอ่อรู้สึกดีใจนะคะที่ได้ร่วมโครงการนี้ ลูกมีพัฒนาการค่อนข้างช้าในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นภาษาสังคม อารมณ์นะคะ หลังจากได้มาร่วมกิจกรรมนี้นะคะ น้องเพียวชอบกิจกรรมการว่ายน้ำ ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ แต่ว่าในการร่วม กับกิจกรรมการว่ายน้ำในในทั่วไป เอ่อเขาก็จะเล่น ในแบบของเขาโดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมาย แต่การเข้าร่วมกิจกรรมนี้จะมีครูฝึกทำให้น้องได้ เอ่อได้คุ้นเคยกับครูฝึก แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นก็คือ ด้านภาษาพอถึงช่วงเสาร์อาทิตย์ น้องก็จะพูดคำว่า อยากไปว่ายน้ำซึ่งเราก็เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นคือน้องบอกความต้องการว่าอยากมาว่ายน้ำและร่วมกิจกรรมนี้ ทุกๆครั้งที่พามาไม่เคยมีความรู้สึกว่า เอ่อเป็นภาระหรืออะไรนะคะ การขับรถมาเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนาน ซึ่งระยะทางจากบ้านมาถึงสระว่ายน้ำก็ประมาณ หกสิบ กิโล แต่ทุกครั้งที่มาก็จะได้รอยยิ้มของลูกกลับบ้านทำให้มีความสุข ทุกๆครั้งที่กลับบ้านก็ ก็รู้สึกว่าน้องจะนิ่งขึ้น แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้ ขอบคุณกิจกรรมดีๆของของของชมรมผู้ปกครองออทิสติกบุรีรัมย์มากนะคะ ที่มีโครงการดีๆ อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นผู้ปกครองของน้องเบสนะคะ การที่วันนี้ได้มาฝึกเล่นน้ำ อ่าเป็นการฝึก เข้าสังคม เป็นการฝึกได้พบปะผู้คน และมีครูมาสอนในการว่ายน้ำดำน้ำเป็นการฝึกทางด้านสมองก็ทำให้เด็กเขาก็มีความสนุกสนานกลับบ้านไป และอารมณ์เขาก็ดีด้วยปกติบางทีเขาก็หงุดหงิดอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะคะ พอได้มาเล่นน้ำได้มาเจอเพื่อน เขาได้ใช้พลังได้แบบ มีการดำน้ำอะไรอย่างนี้เขาก็มีความสุขค่ะ ก็อยากจะขอบคุณชมรมผู้ปกครองออทิสติกนะคะ ในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้ผู้ปกครองและเด็กได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผมชื่อวุฒินันท์ตะวันสิริคุณครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเบสครับ ตอนนี้เราจะมาถามเรื่องชมรมผู้ปกครองนะคะ เรื่องทำกิจกรรมว่ายน้ำนั่นเอง หนูมีความสุขมากเลยที่ได้ว่ายน้ำได้เจอเพื่อนๆ ได้เจอครูว่ายน้ำ ได้เจอกับทุกๆคน แล้วก็เป็นการเปิดตัวพลังของตัวเอง เข้าสังคมที่มีความสุข ความร่าเริงแจ่มใสนะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขในการเล่นน้ำนะครับขอบคุณ
ชื่อนายสำเริงพลอยเพชรนะครับ หรือครูหนุ่มนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ กู้ภัยจาก หน่วยกู้ภัยสว่างจรรยธรรมสถานนะครับ และเป็นผู้ฝึกสอนว่ายน้ำทีมบุรีรัมย์สวิมมิ่ง คลับของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พร้อมกับเด็กๆนะครับ นักกีฬาว่ายน้ำบุรีรัมย์สวิมมิ่งคลับนะครับ ได้มีโอกาสมาเป็นวิทยากรโครงการ นะครับฟื้นฟูสมรรถภาพให้กับน้องๆชมรมผู้ปกครองออทิสติก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พัฒนาการเด็กนะครับ ครั้งวันแรกที่มาฝึกนะครับ น้องยังมีความกลัว หลังจากผ่านไประยะเวลาผ่านไป นะครับ เจ็ดครั้งนะครับ ตอนนี้น้องเริ่มนะครับ ที่จะลอยตัวได้นะครับ แต่น้องยังขาดความมั่นใจนะครับ บางคนยังขาดความมั่นใจนะครับ เด็กกลุ่มนี้ต้องมีการ ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ ต้องมีการฝึกฝนที่บ่อยมากขึ้น ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะเกิดความชำนาญเกิดความมั่นใจ เมื่อไหร่ที่เขามั่นใจ เด็กกลุ่มนี้ก็จะปลอดภัยจากการจมน้ำนะครับ ฝากนะครับ ผู้ปกครอง นะครับ ชมรมผู้ปกครองออทิสติก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เกี่ยวกับการฝึกฝนของเด็กกลุ่มนี้นะครับ ให้ให้ผู้ปกครองพาไปฝึกฝนนะครับ ซึ่งบางท่านทาง ผู้ฝึกสอนได้มีโอกาส ได้แนะนำเข้าไปแล้วครับ เกี่ยวกับการบำบัดดูแลน้องกลุ่มนี้นะครับ อย่างไรแล้ว นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ